สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุน้ำวันนี้ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก และก็ราศีมีน ปีมังกรนี้จะเจอคู่แท้ไหม เรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุน้ำกันได้เลยครับว่าในปีมังกรนี้ชาวธาตุน้ำจะเจอคู่แท้เจอรักแท้ที่เหมาะสมกับคุณหรือเปล่ามาฟังคำนายกันเลยครับผมจะเปิดหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงความรักของคุณนะครับในปีมังกรนี้นะครับชาวธาตุน้ำจะเห็นคู่แท้จะเจอรักแท้จะเจอรักที่ดีนะครับหรือว่าจะเจอรักที่เหมาะสมกับคุณหรือเปล่านะครับสำหรับราศีกรกฎราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนมาเริ่มต้นที่เซตที่1เลยครับว่าปีมังกรนี้จะเห็นความรักอย่างชัดเจนไหมนะครับโปรเซตนี้นะครับผมบอกเลยว่าความรักของคุณในปีนี้นะครับในปีมังกรนี้เห็นผลกับเรื่องของความรักนะครับแต่ไม่ 100% ผมบอกเลยว่ากับคนที่เข้ามานะครับคุณยังไม่เชื่อใจว่าเขาจะเป็นคนที่จะไปต่อและทำให้คุณเนี่ยมั่นคงในเรื่องของอนาคตได้นะในระยะไกลนะครับผมว่าอันนี้คุณแอบกังวลเกิดขึ้นว่าคนคนนี้นะครับเป็นไปอย่างยากสำหรับความมั่นคงนะครับคุณไม่ค่อยเชื่อใจเขาเท่าไหร่ไว้ใจเขาได้ค่อนข้างยากอาจจะเป็นเพราะหนึ่งเลยคือยังอยู่ในสถานะคนคุยสองนะครับเพิ่งรู้จักกันหรือเพิ่งเริ่มคบกันอยู่นะครับสามเลยคือเพิ่งใช้สถานะคำว่าแฟนนะครับผมเลยมองว่าตรงนี้เองสำหรับความรักในปีนี้เองเนี่ยคุณแอบจะกลัวว่าคนคนนี้ยังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณแต่โดยภาพรวมแล้วนิสัยใจคอความรู้สึกนะครับและพื้นฐานครอบครัวเขาเข้ากับคุณได้ดีในปีนี้นะครับเซตที่2ครับเป็นไงบ้างนะครับในปีมังกรนี้จะเจอคู่แท้ไหมนะครับสำหรับชาวธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนครับคนคนนี้นะครับเป็นคนที่จริงใจนะครับให้ใจทุ่มเทนะครับพร้อมที่จะรักพร้อมที่จะให้พร้อมที่จะ support คุณในหลาย ๆ ด้านนะครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้โดดเด่นทั้งเรื่องของงานโดดเด่นทั้งเรื่องของความรู้สึกนะครับโดดเด่นทั้งเรื่องของความรักนะครับผมว่าหน้าที่การงานก็ดีนะครับความสัมพันธ์ก็ดีนะครับเพื่อนฝูงเขาก็ดีพื้นฐานครอบครัวเขาก็ดีนะครับเหมาะสมกับคุณนะครับและพร้อมจะไปต่อกับคุณได้ในหลาย ๆ ด้านนะครับคุณอย่าเพิ่งกังวลจนเกินไปนะครับหรือว่ากลัวจนเกินไปสำหรับการเริ่มต้นความรักนะครับสำหรับชาวธาตุน้ำผมบอกเลยว่าการที่คุณกลัวมากเกินไปไม่ส่งผลอะไรที่ดีนะครับหรือว่าส่งผลด้านที่แย่โดยนะครับอันนี้บอกเลยว่าอาจจะหนักใจสำหรับคุณนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณกลัวว่าความรักมันจะไม่ดำเนินต่อเหมือนปีที่ผ่านมานะครับแต่ในปีมังกรนี้นะครับจะเห็นได้เลยว่าความรักของคุณโดดเด่นเพราะเจอคนดีเหมาะสมกับคุณเข้ามานะครับเซตสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับปีมังกรนี้นะครับจะโดดเด่นกับเรื่องของความรักไหมของชาวธาตุน้ำนะครับอย่างผมบอกไปนะครับว่าความรักนะครับเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเจอคู่แท้แน่นอนเจอรักแท้แน่นอนนะครับแต่ผมบอกเลยว่าอะไรที่เป็นความลับนะครับความไม่เชื่อใจความไม่ไว้ใจเนี่ยมันยังคาใจสำหรับคุณอยู่นะครับเพราะชาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนที่เชื่อใจได้ ใครได้ค่อนข้างยากนะครับและกลัวมากๆเลยสำหรับการไม่เชื่อใจหรือว่าการหลอกลวงการหลอกให้รักการหลอกให้เชื่อการหลอกให้ทุ่มเทเกิดขึ้นเพราะคุณเจอแบบนี้มาโดยตลอดนะครับสำหรับเรื่องของความรักแต่ในปีมังกรนี้นะครับผมบอกเลยว่าปีมังกรจะเป็นปีแห่งความรักสำหรับคุณเป็นปีแห่งการเจอคู่แท้นะครับเป็นปีแห่งการเจอรักแท้เกิดขึ้นความรักนะครับส่งเสริมคุณในทุกๆด้านเพราะคนนี้นะครับเหมาะสมกับคุณและเข้ากับคุณได้ค่อนข้างดีนะครับพื้นฐานครอบครัวก็เข้ากันได้หน้าที่การงานก็ส่งเสริมกันได้ดีนะครับรวมถึงถ้าเขาเป็นคนทำธุรกิจอยู่แล้วผมบอกเลยว่าตัวคุณเองจะได้แฟนที่ดีนะครับส่งเสริมเรื่องของการงานกันมากๆเลยทีเดียวในปีนี้นะครับ